بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับชูกรขอบคุณอัลลอฮ์นะ ที่คนที่เป็นพ่อแม่ คนที่เป็นครูบาอาจารย์ คนที่เป็นผู้มีจิตอาสากับการที่ช่วยเหลือสังคม และก็ดูแลลูกหลานของเราเนี่ยให้อยู่ในกรอบในครรลอง แต่มันจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องบอกว่าเส้นทางมันไม่ได้โรยและโปรยไว้ด้วยดอกกุหลาบ แต่มันจะต้องเจอสิ่งที่เข้ามาในชีวิต ลูกอาจจะไม่เป็นดังที่เราหวัง ลูกศิษย์อาจจะไม่เป็นเหมือนที่เราคาดไว้ คนในชุมชนอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่เราตีกรอบไว้ มันต้องมีนอกกรอบเนี่ย ชีวิตเราก็จะปวดหัวมากขึ้นใช่ไหมล่ะ วันนี้เวลาอะไรที่เขาออกมาเป็นกฎหมายบ้านกฎหมายเมืองเนี่ยนะ เราก็ไม่แอนตี้ แต่เราต้องสอนว่าทำไม ยกตัวอย่างเช่น วันนี้เขาให้เด็กๆมีสิทธิเสรีภาพกับการที่จะไว้ทรงผมได้ แต่เวลาเราให้ปล่อยแล้วไว้เด็กเขาไม่รู้หรอกว่าทรงผมไหนมองแล้วน่ารักไม่น่ารัก ซึ่งเหมือนกับไว้หนวดไว้เขาเนี่ย คนที่เขาไม่ใช่ผู้ศรัทธาหรือคนที่เขาอยู่กับโลกสังคมภายนอกเขาก็จะมองว่า มันดูสกปรกอะแก่เกินวัยอะไรประมาณเนี้ยนะเราก็บอกว่าคิดไม่เหมือนกันแต่เราบอกเราไว้เพราะหนึ่งเราคือผู้ชาย สองเราไว้เพราะอะไรนะ อย่างน้อยก็ได้เตือนตนว่าเราคือผู้ปฏิบัติธรรมนะ เราคือเหมือนคล้ายๆว่าเราเป็นมุสลิมนะ เราเป็นผู้ศรัทธานะ เราไม่ทำในสิ่งที่อะไรนะ ไปในที่ที่ไม่เหมาะสม เวลาทรงผมเนี่ย ถ้าท่านเป็นครู เด็กไว้ผมยาว ท่านก็บอกใครไว้ผมยาวตี ใครไว้ผมยาวไม่ต้องโกนหัว อิสลามห้ามโกนผม ถ้าไม่ได้ทำฮัจญ์ไม่ได้ทำอุมเราะห์ ตาล้นเท่านั้นที่โกนผมได้สุนนะ แต่อยู่ๆท่านจะมาบังคับเด็กโกนผมนะท่านเอาอะไรมา เด็กมันก็ไม่อยากโกนผม มันก็เลยไม่เรียนศาสนาไง อันนั้นหนึ่งนะ เวลาเด็กทำผิดลงโทษโกนผม ท่านใช้อะไรคิด ท่านบอกกฎของโรงเรียนผมไม่ได้ก้าวก่ายนะ แต่ผมบอกว่าความรู้สึกเด็ก แต่ถ้าเด็กไว้ผมยาววันนี้ถ้าไว้ผมยาวตี ทำไมไม่ไปตัด ท่านเคยคุยกับเด็กไหมล่ะ ท่านเคยไปนั่งสนทนากับเขาไหม เวลาท่านไปคุยกับคนพวกนี้แล้วท่านจะรู้ว่า ถ้าเด็กเขาตอบมาว่า ครูครับที่บ้านผม พ่อกับแม่เขาเลิกกัน เริ่มเศร้าแล้วใช่ไหม แล้วมันเกี่ยวอะไรกับครู เด็กเขากำลังจะพูดประโยคที่สองต่อแล้วท่านไปบอกเกี่ยวอะไรกับครู ครูไม่เกี่ยวเดี๋ยวกูตี เขาไม่มีประโยคที่สองกับท่านแล้วเขาจะไม่ไว้ใจท่านแล้ว แต่ถ้าท่านเป็นครูที่เป็นมุร็อบบี เป็นคนที่มีตัรบียะห์ มีการใช้เหตุและผล มีการตักเตือนเหมือนลูกเนี่ยนะ แล้วก็ยังไงลูก ไม่มีตังค์ใช่ไหม เด็กจะยิ้ม บางคนก็ไม่กล้า ครับครู ตัดผมเดี๋ยวนี้แปดสิบบาท ร้อยบาท พ่อแม่ให้ตังค์มาแค่สี่สิบบาท เขาจะเอาตังค์ที่ไหนไปตัดล่ะครับ จากนั้นเมื่อเขาไม่มีตังค์เขาก็จึงไม่ได้ตัดผมไง ควักตังค์สิ ให้เขาไปเลย อ้าว เอาตังค์ครูไปนะ แล้วพรุ่งนี้ตัดให้เรียบร้อยนะ แล้วบอกเขาอีกนิดนึงว่า ถ้าไม่มีตังค์มาหาครูนะ อย่าไปยุ่งกับยาเสพติด อย่าไปลักขโมยนะ มาหาครู แล้วฉันจะได้ใจเด็กคนนี้ ถ้าท่านเป็นครูที่เป็นโมร็อบบีนะ เลี้ยงดูเขาสอนเขาบอกเขาเหมือนกับเขาคือลูกเรานะแล้วเด็กคนเนี้ยถ้าเขาโตไปนะเขาจะกตัญญูท่านมากกว่าลูกท่านอีกแต่ถ้าท่านไม่มีใจตรงนี้แล้วท่านเป็นคนที่มองคนอื่นผิดท่านเป็นครูที่มองคนอื่นผิดท่านเป็นผู้ใหญ่ที่มองเด็กผิดนะท่านกำลังอยู่ในสังคมที่ทำให้เด็กเขาเครียด เราต้องแบ่งปันกันและเราต้องบอกว่าวันนี้ไม่มีใครผิดหรอก เด็กคือผ้าขาว แล้วเราเป็นผู้ใหญ่ที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้หรือไม่อันนี้คือตัวอย่างที่หนึ่งตัวอย่างที่สอง ที่มันเกิดขึ้นแล้วยังฝังใจผมอยู่ก็คือว่า คนคนหนึ่งผมไปคุยนั่งคุยจนกระทั่งถามว่าทำไมไม่ไปละหมาดที่มัสยิดบ้างล่ะ บ้านก็อยู่ติดกับมัสยิดเลย เขาบอกไม่ไปอาจารย์เพราะผมเคยเรียนเมื่อก่อนเขาก็เรียนปะเนาะอยู่ปะเนาะได้อาจารย์ได้อะไร เขากลับมาเขาก็อยากจะเหมือนได้แสดงบทบาทว่าเขาเป็นเด็กปะเนาะแล้วก็ไปเรียนมีความรู้กลับมาไปจับไมค์อาจารย์คนที่เป็นผู้ใหญ่เจ้าของมัสยิดนามสกุลอาจจะเป็นคนที่มีบทบาทในมัสยิดขึ้นไปเลยใครใช้มึงอาจารย์มึงมาอาจารย์ใครอะไรประมาณเนี้ยมึงลงไป จากวันนั้นเด็กคนนี้ไม่เข้ามัสยิดเลยนะแม้กระทั่งวันศุกร์ที่ผมเห็นนะ แล้วโตแล้วมีลูกแล้วมีครอบครัวแล้วแต่ไม่ขึ้นไปละหมาดผมบอกว่าไม่ถูกนะต้องแยกโกรธกับละหมาดคนละเรื่องกันนะแต่เขาบอกไม่อาจารย์ผมรับไม่ได้เพราะผมเคลื่อนไหวผมเขายังเจอเขาอยู่ถ้าคนนั้นตายผมไป เห็นไหมครับ กับคำพูดเรากับความโมโหของเรากับอำนาจบารมีที่เรามีอยู่ทำให้คนคนหนึ่งไม่ไปละหมาดเพราะปากท่านเนี่ยท่านเคยตระหนักกันไหมอันนี้เคสที่สองแล้วนะเคสที่สามเจอกับตัวผมเองทำยังไงที่จะให้คนเกย์เลิกเป็นคนเกย์ที่ทำผิดเช่นสูบกัญชาเช่นลักขโมยเช่นทำซินาเช่นเล่นการพนันใช้ฟุตบอล ใช้การจัดกิจกรรม ยกย่องเขา ให้รางวัลเขามอบสโรงเขาหมวกสโรงผ้าตะละกงอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็พยายามตะล่อมเขาต้องเลิกก่อนละหมาดสิบห้านาทีแล้วต้องมาละหมาดมักริบนั่งคุยกันกินขนมกัน สุดท้ายก็ผู้ใหญ่อีกแหละผู้ใหญ่ที่ไม่เปิดโลกกว้าง เด็กเดินเข้ามาละหมาดพูดลอยๆเข้ามาแล้วของจะหายเพราะก็ไม่รู้ท่านพูดแบบนี้ประโยคเดียวเด็กที่เราไปตะล่อมมากว่าจะดึงเข้าสู่เราได้ท่านพูดประโยคเดียวเด็กคนนี้เดินมาบอกครูผมขอไม่ไปสู่เราแล้ว เพราะ คนนั้นเขาคิดว่าผมจะไปขโมยของผมไม่ไปดีกว่าครูจะได้ไม่เสียด้วย เห็นไหมครับว่าวันเนี้ยเราที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยบางทีคำพูดของเราท่านดูเหมือนท่านมีอำนาจ แต่ท่านกำลังทำลายคนหนึ่งคนเลยนะ ยกตัวอย่างสามตัวอย่างท่านเห็นภาพแล้วใช่ไหม ว่าวันเนี้ยเด็กที่เขาไม่เข้าสู่เราเด็กที่ไม่ทำความดีนะ อย่าไปโทษเด็กมองสะท้อนกลับมาหาเราเหมือนกับเราชี้นิ้วแบบนี้มันกลับมาหาเราสามนิ้วเตือนตัวผมและเตือนทุกท่านว่าใจเย็นๆตั้งสติ เราทุกคนต้องรับผิดชอบร่วมกันอามานะกับการดะวะห์กับการบอกกับการเตือนเป็นวาญิบสำหรับมุสลิมทุกคนขออัลลอฮ์ทรงประทานฮิดายะห์ให้กับเราทุกคนครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์